เป็นพระเอกเราก็ต้องเป็นพระเอกทั้งนอกจอแล้วก็ในจอด้วย
ครับ ครับผม อ่า
นะฮะแต่ว่าเมื่อเป็นพระเอกในนอกจอเนี่ยนะฮะหลายคนก็บอกว่าเป็นการสร้างภาพขึ้นมากับพระเอกคนนี้นะฮะเจมส์จิรายุ
อุ้ย อ๋
นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเจมส์จิเองเนี่ยฮะก็ได้ช่วยเหลือแฟนคลับนะฮะ
อ แฟนคลับคนนี้เขามีอาการป่วยคือเขาแพ้กุ้ง
ใช่
แล้วแพ้เนี่ยไม่ได้แพ้ธรรมดาคือแพ้ติดเชื้อพอติดเชื้อเสร็จเนี่ยต้องตัดขา
ฮะ
งานนี้นะฮะเจมส์ก็เลยช่วยเหลือไม่รู้ว่าช่วยเหลือด้านไหนบ้างเนาะ
ใช่แล้วครับถูกต้องและอีกหนึ่งเรื่องนะครับแหมเป็นพระเอกถึงขนาดนี้นะฮะ
ใช่
ผู้จัดการเองนะก็เขาว่าทุ่มกันสุดตัวเลยนะฮะเป็น10
ครับผม
ล้านนะฮะเพื่อให้ไปเรียนเข้าคอร์สนะฮะอบรมการเป็นซุปตา
อุ้ย
นี่
แต่ว่าละครอยู่ไหน
ไม่แน่ใจไงนะฮะเพราะฉะนั้นให้เจมส์ชี้แจงดีกว่าครับเจมส์จิครับ
ครับ
ก็ มีพี่ฝนครับที่ได้มีโอกาสไป ทานไปเที่ยวแล้วก็ไปทานกุ้งแล้วคราวนี้เขาติดเชื้อครับแล้วคราวนี้เขาก็รู้สึก เกิดการแพ้ ทีนี้ก็เลยต้อง เหมือนกับ เข้าโรงพยาบาลครับแล้วก็ถูกตัดขา ถูกตัดขาครับผมก็เลยได้มีโอกาส ได้เจอครับก็ไม่ถึงกับตามติดครับจริงๆแล้วมีคนส่งเรื่องมาครับแล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมผมก็เลยรู้สึกว่า เราอยากช่วยพี่เขาแค่นั้นเองครับ จริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาตั้งแต่ครั้งแรกครับยังอยู่ห้องแบบว่าพิเศษหนักนะครับเป็นหนักแล้วก็วันนี้ก็ เรียกว่าหายดีแล้วแล้วก็กำลัง จะใส่ขาเทียมแล้วครับก็ดีใจครับที่ทำให้พี่คนหนึ่งได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจากที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วผมก็ทำอยู่เรื่อยๆครับแล้วครั้งนี้ก็ไม่ได้เอาคือเราต้องไปงาน งานหนึ่งอยู่แล้วครับเราก็เลยต้องเอาค่าตัวนั้นก็ให้พี่เขาไปเลยครับก็ไม่ได้แอบโกรธขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราแหละครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยเหลือคนอื่นนะครับโอ้ยคงไม่มีหรอกครับผมก็ เรียนครูพักรักจำไปเรื่อยๆครับ คอร์สที่ลงจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้แพงเท่าไหร่ครับ โอ้ คงไม่ถึงแล้วครับ <laughs> ครับ ก็สนุกครับยังสนุกกับการได้เดินทางแล้วก็การได้เห็นสิ่งใหม่ๆก็ยังสนุกดีครับ
นานแหละฮะก็เรียกว่าเป็นซุปตาที่อายุไม่เยอะนะฮะแต่ว่ามีความคิดที่แบบว่าช่วยเหลือคนอื่นๆแบบนี้น่ายกย่องจริงครับ
ครับ ใช่แล้วนะครับเอามาถึงอีกหนึ่งนางเอกกันบ้างดีกว่านะครับคนนี้ก็ยังไม่แต่งสักทีนะ
ใช่นะฮะพี่ศรีริต้าเจนเซ่นกับพี่ขันเงินไทเทเนียมนั่นเองนี่ต้องทำท่านี้ด้วย
อะ
ไทเทเนียม
อ๋อ นะครับนะฮะมาคราวนี้นะฮะก็สิริต้าเองนะครับก็ยังไงก็ยังคงสวยอยู่วันยันค่ำแหละนะครับแต่ว่าช่วงวันความแห่งความรักที่ผ่านมาก็ไร้ของขวัญวันวาเลนไทน์จากคุณขันเงินนะฮะ
นี่ ครับ ใช่ เฮ้ยแต่ถือว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีของขวัญเนี่ยแต่ทั้งคู่เนี่ยดีกรีความหวานไม่ได้ลดลงเล้ยนะ
โอ ถูกต้องถูกต้องนะครับแต่เรื่องของงานแต่งงานเนี่ยสิริต้าเองบอกว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
งานเยอะขอลุยงานก่อนนะฮะ
อ๋อลุย ธุรกิจก่อนงี้
ลุยธุรกิจก่อนด้วยใช่แล้วจะเป็นอย่างไรเชิญสิริต้าเลยครับ
ครับ
จะบอกว่ายังไม่ได้อั่งเปาเลยค่ะ ก็รออยู่เนี่ย <laughs> ค่ะ ไม่มีนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยค่ะ ใช่ค่ะ ไปดินเนอร์กันค่ะ ก็พอดีต้าไปทำงานที่เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เขาก็เลยมาเป็นเพื่อนก็เลยได้ไปเที่ยวนิดนึงค่ะ ก็เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ซีเรียสค่อยๆดูกันไป ไม่รีบร้อนค่ะ
เปิดตัวกันมาก
ก็ริต้าคบใครก็จริงจังแล้วก็จริงใจกันอยู่แล้วนะคะ ก็แต่ว่าริต้าก็ว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ดีแล้วค่ะ ลงรูปคู่โห <laughs> ค่ะ ลงได้ไหมก็ลงบ้างนะคะ แต่คงไม่บ่อยอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าแบบอยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้ เราก็อาจจะอายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ เขาเป็นคนคล้ายๆกับริต้าค่ะเราคิดค่อนข้างจะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่เป็นส่วนตัวมากๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ยังค่ะยังก็ยังอะค่ะ ก็ค่อยๆก็แต่ขอยินดีกับทุกคู่นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่เขาแบบ กำลังจะมีข่าวดีกัน แล้วก็ขอแสดงความยินดี แต่ว่าตัวริต้าเนี่ยยังไม่มี plan แล้วก็ยัง
เห็นไหมฮะ
ยังไม่มี plan
ยัง
ลุยงานจริงๆด้วยกับธุรกิจส่วนตัว
ถูกต้องนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับเอาล่ะช่วงนี้ก่อนที่เราจะพักกันนะครับมีอะไรฮะน้องวี
ครับ รางวัลออสการ์อีกแล้วครับผมกับครั้งที่ 87 นะฮะซึ่งจะประกาศผลวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราก็นำเสนออีกหนึ่งสาขาภาพยนตร์นะฮะที่เข้าชิงในรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี
โอ้โห
ปีพิเศษ
ทำไมครับ
ปกติทุกๆปีหรือว่าทุกๆสาขาที่เรานำเสนอเนี่ย
ฮะ ครับ
จะมี 5 เรื่อง
อ๋อคือจะเป็น 5รางวัลเข้าชิงสุดท้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
5 คน 5รางวัลสุดท้ายแต่ว่าปีนี้เนี่ยในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับมีทั้งหมด
ครับ
8 เรื่องด้วยกัน
โห
เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพยนตร์ดีๆเยอะไง
ครับ
จะมีเรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ช่วงหน้านะครับ
ช่วงหน้ามีอะไรครับ
Behind the Scene พาไปดูเพื่อนๆของผมครับ
โอ้ ทำไมครับ
หนุ่มหล่อขอทำดีกลับมาแล้ว
นะฮะครั้งที่8แล้วครั้งนี้จะมีใครบ้างแล้วก็ถ่ายแฟชั่นกันเป็นอย่างไรต้องติดตามในช่วงหน้าห้ามพลาดสักครู่นะครับ
ใช่แล้วครับผม สักครู่ครับ
และวันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ทุกคนต้องจับตามองที่สุดสำหรับสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งปีที่แล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง 12 Years a Slave ก็กวาดรางวัลในสาขานี้ไปครอบครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี ส่วนในปีนี้นะครับภาพยนตร์ที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลนี้มีถึง 8 เรื่องด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
Days ago, I was with my family.
มากันที่ภาพยนตร์เรื่องแรกครับกับภาพยนตร์เรื่อง American Sniper ภาพยนตร์แนวแอคชั่นที่เพิ่งเข้าฉายเมื่อเร็วๆนี้นะครับและเป็นภาพยนตร์ที่แอบแฝงความดราม่าอยู่ภายในเนื้อเรื่อง รวมถึงการเก็บรายละเอียดของภาพยนตร์ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โดนใจใครหลายๆคน และถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มาแรงนะครับที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องต่อมาครับกับภาพยนตร์เรื่อง Birdman ภาพยนตร์แนวดราม่าคอมเมดี้ที่ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์อย่างล้นหลาม ตั้งแต่การฉายรอบปฐมทัศน์เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิส ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อที่ยอดเยี่ยม รวมถึงความแปลกใหม่ในภาพยนตร์ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นแท่นตัวเก่งรางวัลออสการ์ในปีนี้ทันทีครับ
That's what I'm talking about.
มากันอีกหนึ่งเรื่องกับภาพยนตร์เรื่อง Boyhood ครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้นักแสดงคนเดียวกันตลอดทั้งเรื่อง เพื่อให้เห็นการวิวัฒนาการและใช้เวลาการถ่ายทำนานถึง 12 ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ Coming of Age จนกลายมาเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งในวงการภาพยนตร์ จึงทำให้ Boyhood ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้ครับ
Have you been drinking?
A little bit.
Oh.
มากันที่เรื่องที่ 4 ครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Imitation Game ภาพยนตร์แนวดราม่าอิงประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้รับคำวิจารณ์ด้านบวกอย่างท่วมท้น จากการเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ในเทศกาลภาพยนตร์เทลูไลและได้รางวัลขวัญใจมหาชน จากเทศกาลหนังโตรอนโต ตั้งแต่ที่ยังไม่มีการออกฉายภาพยนตร์นะครับจึงไม่น่าแปลกที่จะถูกเสนอชื่อเข้าชิงในรางวัลออสการ์สาขานี้ครับ
Our patience has expired.
มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่อง The Grand Budapest Hotel ครับ ภาพยนตร์คอมเมดี้ที่ใครหลายๆ คนยกให้เป็นที่หนึ่งของภาพยนตร์คอมเมดี้ในปีที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้นะครับจัดได้ว่าเป็นโปรดักชันหลากหลายสีสันที่เปรียบเหมือนยกสวนสนุกมาอยู่ในกองถ่ายทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับดีเยี่ยม ทั้งตัวภาพยนตร์และตัวของผู้กำกับที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย และทำให้เรื่องนี้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้ครับ
Did you just throw my cat out the window?
มาต่อกันที่เรื่องที่ 6 นะครับกับภาพยนตร์เรื่องเซลมาภาพยนตร์แนวชีวประวัติของดร.มาร์ติน ภาพยนตร์ที่ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์จากฝั่งมะกัน ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ยอดเยี่ยมของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทำให้กระแทกใจคนดูเข้าอย่างจัง จนกลายเป็นหนังในดวงใจของใครหลาย ๆ คนไปเลยทีเดียวครับ
What happens when a man stands up, says enough is enough?
มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ภาพยนตร์แนวชีวประวัติอิงจากเรื่องจริงของสตีเฟน ฮอว์กิงซึ่งนับว่าเป็นภาพยนตร์แนวชีวประวัติอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถูกให้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในปีนี้ด้วยตัวเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจรวมถึงการดำเนินเรื่องได้อย่าง perfect ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เรียกน้ำตาจากใครหลายๆคนได้อย่างง่ายดายและไม่แปลกใจครับที่เรื่องนี้จะเป็นตัวเก่งในการถูกเสนอชื่อเข้าชิงตั้งแต่การฉายภาพยนตร์ครับ
Life expectancy is 2 years.
มาถึงเรื่องสุดท้ายครับกับภาพยนตร์เรื่อง Whiplash ภาพยนตร์แนวดราม่าที่สามารถปลุกความฝันของผู้ที่อยากเป็นนักตีกลองได้อย่างดีเยี่ยมและได้รับคำวิจารณ์ที่ดีอย่างล้นหลามจนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้คว้า 2 รางวัลสูงสุดจากเทศกาล Sundance มาการันตีความสำเร็จได้อย่างสมศักดิ์ศรีและก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้ครับและสำหรับภาพยนตร์เรื่องไหนจะคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีไปได้ติดตามในการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 87 ครับ